เป็นอย่างไรหลวงพ่อภาวนา เร่งเขาที่ความเพียร ความแก่ความเจ็บความตายมันมอเขามอเขาเลย อย่าไปย่านมันเลยย่านตายนะ เอามันรวด สังขารอันนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ คันจิตบ่ไปยึดแล้วบ่ไปยัง คือท่านนั่นว่าว่า มีแต่เวทนาทับไปหั่น โอ้ยก็ให้มันทับโยงกันนะ พบใดศาสตร์ใดมันทับโยงกันนะ ย่านแต่ตายอยู่หั่น เนี่ยบ่เห็น ของดีมันสิเกิด บ่เห็นเลย ต้องโชว์ดินะมันเนี่ย คันบ่โชว์บ่เห็นดอก เอาทิ่มตายโลดนี่จะว่าสิเห็นธรรมพระองค์เจ้า คันกลัวตายยังบ่เห็นดอก คันย่านตายอยู่เกิดอีกอยู่ซั่นน่ะ มีภพมีชาติมันเกิดอยู่นั่น ครูบาอาจารย์เป็นสูมาไปแห้งดีสูงกัน จนสลบสลายกันจังหลวงปู่มั่น พระพุทธเจ้าท่านเทศมากมัน จิตบ่สงบแล้ว บ่เห็นรถอันความสงบแล้วไปคิดพิจารณาแบบมีแต่สัญญาเนี่ย ให้มันเกิดจากความสงบน่ะทำ คิดไปคิดไปตามหนังสือตามครูบาอาจารย์ไปนั่น ให้มันเกิดจากใจเจ้าของ นี่มันจะค่อยเห็นของจริง เอาแม่สู่แม่ มือขึ้นเนี่ยเอาบ่นอนเบิ่งนี่นั่งเบิ่งนี่ตลอดแจ้งเบิ่ง มันสิขึ้นมาเบิดนะทำ คิดลินลินร้อนๆแล้วบ่ได้ดอก บ่เห็นหยังล่ะ นอนก็ตูเจ้าของบ่มีวาสนาเท่านั้น แต่เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนมัน โอ้ยไฟเหี่ยกินตามน้ำคนช่วยจะได้ หมักผลมาก แค่ปากแค่ท้อง โดยเรามานั่ง คิดอยู่หัน มีแต่ความอยากแลนน้ำอารมณ์อยู่หัน คนแล้ว ค่อยมาช่วยสิได้ ฝึกหัดมันสิให้มันเป็นขาดเป็นไถได้เป็น อืม ใช้หลอดใช้เกียงมันน่ะ ตัวฝึกยากมันมีตัวฝึกง่ายมันก็มีคือกันนะ ต้องเอามาเปรียบเทียบที่ มัดจิตเขามัดจิตเขาอัน เหมือนบ่ทันนานนี่ น้อยก็พึบหล่นแล้ว มันบ่จนไรเติบมันบ่ได้ คือจังควายงัว เขาหัวเขาสวน นี่มันตีมันได้ง่ายบ่มันก็ลบอยู่หั่น อันนี้จิตใจคือกันนะ น้อยนึงเอานั่นมากแล้ว มันเอาแต่ใจหลายกายว่าเอาให้ก็เอาแล้วน้อยนึงก็อ่อนน้ำมันแล้ว กิเลสมันกองไปแล้ว จ้องเฮ็ดใจเด็ดใจเด่นดิ เจ้าสิทำของเจ้าจะพุทธ บ่สูสักวันบ่ได้ดอกเวทนา เวทนาใหญ่ๆคันสู่เวทนาใหญ่แล้วห้อย ให้เอื้อนหามันแล้ว มันต้องมีที่หลีกอยู่คือกัน ปุถุชนคนหนาเฮานี่ก็มีแต่มันสบายแต่เวลานอนหลับเท่านั้น มันบ่มีกายดอก มีแต่ใจนะใจนั้นรู้โยงสั่นโอ้ยมื้อนี้นอนฝันตาย มื้อนี้ฝันเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ ตื่นมาฝันจำบ่ได้เนี่ย คันมีสติแล้วห้อยมันกับกับอยู่หั่นเดียว อืมมันจะไปไหนขอให้ตามจิตเบิ่งเท่านั้น ตามผู้รู้เนี่ย ให้รู้ จิตเจ้าของน่ะ ให้รู้ใจเจ้าของ อย่าให้มันผันเพลินดิ คือจังคุ้ยนี่จับดังมันอยู่ติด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 มันจะไปทางไหน มันบ่เกิดบ่มีดอก ถ้าโมเจ้าท่านสอนดีแล้วสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมโมกับเจ้ากล่าวดีแล้วเนี่ย อันนี้มันยัง มีท้องกันนกเอี้ยงไปตามจิตใจของเขาบ่ไปถึงขันนั่นมันก็ลังเลอยู่ก็ยังไม่พาดหัว เราแต่ล่มทั้งไหนมาพาดก็ไปตามเลี่ยงตามเล่าของมัน เห็นน่ะ จังหลวงปู่มั่นเป็น ไปทำความเพียรอยู่คน บรรพันได้บรรลุนะ อยู่ เทิงผู้เทิงเขาอัน เมียงเชียงใหม่ เป็นไปได้อยู่ มีต้นไม้ต้นเดียว อยู่กลาง นั่นนอกจากนั้นมีแต่หินเบิดเป็นอยู่โลกมูล มีเป็นพระลานหินโอ้ยกว้างขวางมัน เป็นไปนั่งพิจารณาอย่าง เป็นได้ยังสันนิด อันนี้ยังขึ้นกุฏแล้วก็มีแต่นอนยังยังไง เดี๋ยวก็ เห็นถ้ำน้อยนี่ก็ ไปเท่านี้ ทิมบาทเท่านั้น เดี๋ยวก็บ่เห็นแล้ว เกิดภพใดชาติใดก็ของเก่านะ คันบ่เอาชนะ พระพุทธเจ้าก็ได้เอาชนะดิ เป็นจิตตสรุปเพิ่นกับเบิ่ง จะเลื่อนอานาปานสตินะ ถ้าแปลภาษาไทยเบิ่งลมหายใจเข้าออกแล้วนะ เอาแม่กลับกลับอยู่หันเบิ่งดิ ไม่ให้มันออกจากหัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยให้มันอยู่หัน ก็มันบ่เกิดความอัศจรรย์แปลกๆขึ้นโลดแล้วห้วยถ้ามันเห็นอย่างนั้นแล้วมันบ่ออกจากหันดอก ใจมันสิไปทางไหน คนบ่เคย เห็นแล้วก็เอาอยู่หัน มือเป็นมือขึ้นเป็นขึ้นนะก็มันเลยเกิดนะ มันได้เป็นไปเองดอกทำของเจ้านะ นั่นมันเกิดปัญญาเจ้าของเอง อันนี้พิจารณาพิจารณาไปกับ เนี่ยว่าเมนหลักสมาธิ อืมนอนก็ลงทะเลเท่านั้น ของมันแล่นยงสั่นจิตนะ แต่นอนมันก็ยังฝันไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันบ่อยู่น้ำกายจะเคียง เขามันมาอยู่น้ำกายมันก็น่ะ เอากำกับมันดิ การพิจารณากันเบิ่งแต่เกสาลงมาหาเพื่อนเท่าแต่เพื่อนเท่าขึ้นไปหาเกสาเนี่ยเอาพิจารณาอยู่หัน เอามือเป็นมือ คำบ่บัน เกิดความอัศจรรย์ขึ้นโลด หวยคันมันเห็นแล้วมันบ่อยู่บ่ได้ดอก มันต้องเว้าได้โลด ถามเรื่องหน่อยมันนี่ คันมันเห็นจริงๆแล้วห้อยมันสิว่าจังไดมันก็มันถือเถียงฮอดผู้ใหญ่นะคันมันเห็น อันนี้คือกันนะ ขอให้เล็งความผักความเพียร จวนเขาเลยมอพรรษาเลย บ่เป็นกูดเป็นแก่ไม่แต่หลาย เข้ากันแล้วเป็นนกอีหยังเอาแล้วเอาแต่เรื่องโลกมาก เดี๋ยวว่างนี้มาทะเลาะกัน เป็นพระสุนัขเป็นพระ นั่น มาเอากิเลสต่ำกันยกโปปะโปปะบ่เอาดิ บ่แม่นทางพระ ทางศาสนา ทางศาสนามีแต่ความเมตตา อืม จิตใจอันเดียวกันเลย มีแต่มีธรรมเนี่ย ศีลก็มี มันเคยเป็นนี่ มีแต่ทะเลาะกัน มันบ่ต่างกันกับ โลกเขาเนี่ย แต่ผ้าเหลืองห่อไว้ซื่อๆมันบ่ผิดแปลกนี่ เอาเลิกกัน อะไร